ในการศึกษาอาชญากรรมไซเบอร์นั้นนะครับ เดิมทีเราคิดว่ามีแค่เรื่องของ Cyber Security อย่างเดียว การเข้าระบบถอดรหัส แต่ปัจจุบันนะครับอาชญากรรมไซเบอร์นั้นเติบโตกว้างขวางไปเกินกว่าที่เราจะเคยเข้าใจกันมา และแน่นอนครับ ไม่มีระบบการศึกษาที่จะสามารถปรับตัวได้ทัน แต่สำหรับผู้ที่สนใจศึกษา และผู้ที่กำลังทำงานเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมไซเบอร์ ไม่ว่าท่านจะเป็นตำรวจ นักกฎหมาย วิศวกร ผมแนะนำเบื้องต้นอย่างนี้ ในนิติปรัชญานะครับ อาชญากรรมหมายถึงสิ่งที่บัญญัติไว้ว่ามีโทษอาญา no crime without law ครับ อะไรมีโทษอาญาบัญญัติไว้สิ่งนั้นเรียกว่าเป็นอาชญากรรมทั้งหมด ไม่ว่าเป็นโลกออฟไลน์หรือออนไลน์ ไอ ที ยู Development นะครับในปี สองพันสิบสอง ก็บอกว่า สิ่งที่การกระทำความผิดอาญาทั้งหมดบนโลกออนไลน์นั่นแหละก็คืออาชญากรรมไซเบอร์ ผมได้เขียนบทความวิชาการลงในโรงเรียนนายร้อยตำรวจ แบ่งการศึกษาไว้อย่างนี้ครับ เป็น matter and mind สิ่งที่เป็นวัตถุกับจิตใจสรรพสิ่งที่เป็นความรู้ในโลกเราก็มีแค่สองอย่าง object กับ subject มีร่างกายแล้วก็มีจิตใจ object นั้นก็ใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ตั้งแต่อะตอมเล็กๆ ไปจนดวงดาวทั่วจักรวาลยึดโยงเป็นโครงสร้าง จับส่วนไหนส่วนหนึ่งออกมา วิเคราะห์ก็เหมือนเดิม แต่ด้านจิตใจนั้นไม่สามารถใช้วิทยาศาสตร์มาอธิบายได้ เช่น ปฏิบัติการจิตวิทยาเป็นต้น ด้าน matter นั้นจับต้องได้ก็เช่นเรื่องของ Cyber Security ความมั่นคงปลอดภัยข้อมูล การแก้ไขข้อมูล ทำงานได้เป็นปกติของระบบคอมพิวเตอร์เป็นต้นนะครับ ก็จะมีพรบคอมพิวเตอร์คอยควบคุมกำกับไว้นะครับ อีกอันก็คือ Cyber Infrastructure Sabotage การก่อวินาศกรรมโครงสร้างพื้นฐานสาธารณะ เช่นไฟฟ้าประปารถรถไฟฟ้า ท่อส่งน้ำมัน ท่อส่งก๊าซ telecom ธนาคารเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะมีพรบความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์คอย protect อยู่นะครับ อีกอันก็เป็นเรื่องของ criminal cyber technology ก็คือเทคโนโลยีไซเบอร์ที่อาชญากรนำไปใช้ประกอบอาชญากรรม เช่นการขายยาใน dark web จ่ายเงินด้วยบิตคอยน์การพนันออนไลน์ การลักลอบสินค้าผิดกฎหมาย ตลอดจนการจ้างสังหาร การก่อการร้ายเป็นต้น ส่วนด้านใหม่นะครับก็เรื่องจิตใจมีในระดับบุคคลกับในระดับสังคม ในระดับบุคคลก็เช่นเรื่องของการฉ้อโกง การยักยอกทรัพย์ผ่าน digital asset ต่างๆ เป็นต้นนะครับ Romance Scam การหลอกให้รักเสียเงินเสียตัว แล้วก็ดึงเข้าร่วมองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ Cyber Bully ก็เป็นเรื่องของการคุกคามรังแกกันบนโลกออนไลน์ Cyber Bully กับ Romance Scam เนี่ยเจ็บจริงตายจริงนะครับ สร้างความเสียหายกับประเทศไทยมากมาย แล้วก็มีทั้งเด็กและผู้หญิงเสียชีวิตเยอะแยะจากการฆ่าตัวตายยังเป็นเรื่องที่ผู้หลักผู้ใหญ่ยังไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ ส่วนในด้านสังคมนะครับก็มีตั้งแต่ Economic Cybercrime การก่ออาชญากรรมเศรษฐกิจผ่านโลกไซเบอร์ Psychological Cyber Warfare นี้ก็เรื่องใหญ่นะครับ การปฏิบัติการจิตวิทยาบนสื่ออินเทอร์เน็ต มีทั้งการก่อการร้ายความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะครับและสร้างคอนเทนต์เพื่อแบ่งแยกคนในชาติเป็นสองฝ่ายใส่ความเกลียดชังเยอะๆให้ลุกขึ้นมาฆ่ากัน ก็คงจะไม่มีอะไรที่จะสร้างความเสียหายกับประเทศได้มากกว่านั้นแล้วนะครับ Cybernetic Hate Crime อาชญากรรมแห่งความเกลียดชังบนโลกออนไลน์เนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่ในสังคม อย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็เป็น sub ของปฏิบัติการจิตวิทยาบนสื่ออินเทอร์เน็ต การทำให้สังคมแตกแยกนะครับ โดยใช้คอนเทนต์สังคมนี้อยู่เป็นโครงสร้างนะครับค้ำอยู่ด้วยวาทกรรมอันเป็นเหตุผลชอบธรรมของคนในสังคม แต่ถ้าเรา ยกคอนเทนต์ขึ้นมาทลายทลาย สร้างความแตกแยกตั้งแต่ครอบครัว โรงเรียนสถานศึกษา สังคมไปจนสถาบันพระมหากษัตริย์ สังคมไทยก็จะแตกเป็นจุน และแน่นอนครับ การผลักไสเด็กๆ ให้เข้าใจผิดว่าการหมิ่นประมาทคือการวิพากษ์วิจารณ์ เกิดความเกลียดชังกับประเทศกระบวนการยุติธรรมเป็นต้น สิ่งเหล่านี้เรายังไม่เห็นทิศทางที่รัฐจะมีผู้มีความรู้เข้ามาแก้ไข ขณะคดีหมิ่นประมาทออนไลน์ก็เพิ่มสูงขึ้น เข้าใจว่าเราเป็นอันดับสองของโลกนะครับในการศึกษาอาชญากรรมไซเบอร์ ตั้งแต่วัตถุไปจิตใจ cyber attack ในทุกๆ ด้านนะไม่ใช่แค่ศึกษาเรื่องของคอมพิวเตอร์อย่างเดียว ไม่ได้ศึกษาเฉพาะเรื่องของ Cyber Security อย่างเดียว Cyber Crime เป็นสหวิทยาการทางด้านวิศวกรรม กฎหมาย ทฤษฎีอาชญาวิทยา และการรวบรวมพยานหลักฐานดิจิทัล นี่คือภาพรวมย่อๆที่ผมนำมาเล่าให้พวกเราฟังสวัสดีครับ